สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็จะพาทุกคนมาเก็บหมากเรดิชหรือลาลีเซียนนะคะ ที่เราปลูกไว้ค่ะกำลังมีหมากค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บใส่น้ำอันนี้ก็จะเป็น ถังน้ำนะคะ ที่เรารองไว้เอาสำหรับมาล้างนะคะ มาล้างอ่าเลลาลีเซียนนั่นเองค่ะนี่ ถังน้ำจ้ะ เดี๋ยวบ่รู้ว่ากล้องโฟกัสไปทางใดนะคะกำลังหลงมุมค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยจ้าลาลีเซียนนี่ บ่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านี่จะเป็นใบนะคะ เป็นใบของลาลีเซียน ต้นค่อนข้างใบที่จะใหญ่แล้วค่ะ บ่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่มองก็รู้สึกว่ามันมืดๆค่ะเพราะว่าถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะมากลับกล้องให้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเลย เราก็จะถอนออกจากดินเลยนะคะ มีลูกค่อนข้างที่จะใหญ่แล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเราก็จะได้ ลง ใหม่อีกรอบนะคะ นี่อันนี้ก็ลูกใหญ่แล้วค่ะต้นก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้ว เราก็จะแหวกหาเอานะคะ นี่ เริ่มจะแก่แล้วค่ะนี่ โอ้อันนี้ใหญ่มากๆ โอ้หัวอลังการมากค่ะอันนี้ ใหญ่มากเลยค่ะอันนี้ โอ้โห หัวใหญ่มาก อันนี้ก็เริ่มจะแก่แล้วนะคะ เราเก็บเลย อันนี้ก็จะถอนทิ้งเพราะว่าไม่มีแล้ว ถ้าต้นไหนมัน มันขึ้นอย่างนี้นะคะมันจะไม่ลงหัวแล้วค่ะ หัวมันก็จะเป็นอย่างนี้รีบๆเราก็ถอนออกเลยปล่อยไว้ก็เปลืองพื้นที่ค่ะ นี่ค่ะ สามารถเอาไปทำสลัดได้นะคะแต่คนไทยเรานิยมเอาไปกินกับ ส้มตำนะคะ นี่ต้นไหนโดดๆเราก็ถอนออกไปเลยค่ะไม่ต้องเก็บไว้นะคะ พื้นที่ที่เหลือเราก็ไว้ให้ผักที่ จะได้ลงหัวใหม่นะคะ เมล็ดพันธุ์ก็จะมีขายในช็อปค่ะ ทุกช็อปนะคะ หาซื้อง่ายๆค่ะ ไม่ยาก ลาลีเซียนหรือเรดิช อันนี้ก็ถอนทิ้งเลยค่ะ แก่แล้ว เดี๋ยวต้นนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ เดี๋ยวมาถอนต้นนี้ก่อน นี่ค่ะ เยอะมากๆค่ะ เราจะก็ถอนให้ดูเลยนะคะ เรดิชลาลีเซียนนี่ ถอนไปเลย นี่ อันนี้ก็มีอีกหัวหนึ่งนะคะ หัวก็จะฝังดินอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็ถอนออก อันนี้ค่อนข้างที่จะเหนียวหัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวค่ะค่ะ นี่เห็นอีกแล้วลูกหนึ่งนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนี่ ถอนเลยจ้ะ นี่ อันนี้หัวสวยอยู่ หัวค่อนข้างที่จะสวยเลยค่ะ อันนี้ต้นใหญ่แล้วก็ถอนออกไปเลย ทิ้งไว้มันก็ไม่ลงหัวแล้วค่ะ เพราะต้นมันเริ่มใหญ่แล้ว นี่อันนี้ก็ถอนออกไปเลยค่ะ ไม่มีหัว ใหญ่แต่ต้น ปึ๊บ ถอนทิ้งไปเลย ปึ๊บ นี่ค่ะ หัวค่อนข้างที่จะหวานติดกันแล้วก็ถอนออก นี่ค่ะ ถอนออกไปเลยจ้ะ นี่ อันนี้ก็แตกนะคะ อันนี้ ถอนออกไปเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะผูกถี่กันมาก อันนี้หัวใหญ่แล้ว นี่ค่ะ หัวนี้กำลังสวยค่ะ นี่กำลังพอกิน ปล่อยไว้นานๆมันก็จะฝ่อนะคะ มันก็จะไม่อร่อยนี่ เรียบร้อยนะคะ เรามาไล่ถอนกันเลยจ้ะ อันนี้ก็รู้สึกว่าต้นใหญ่แล้วถอนออกไปเลย เพราะมันไม่มีหัวค่ะนี่ มันกินไม่ได้นะคะ มันจะเป็นแข็งๆนั่นเองค่ะ นี่ ถอนออกเลยค่ะ นี่ กำลังกรอบเลยนะคะ ถอนแล้วล้างน้ำแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ นี่มันก็จะไม่ลงหัวเหมือนกันค่ะ หัวค่อนข้างที่จะแข็งแล้ว นี่ค่ะ เด็ดไปเรื่อยๆค่ะ ต้นมันค่อนข้างที่จะคลันคลายนิดนึง อันนี้เราก็ถอนออกเลย มันไม่มีหัว ถ้าต้นขึ้นประมาณนี้นะคะ มันจะให้แต่ต้น แต่ว่ามันจะไม่ลงมาที่ผลของมันนะคะ หรือหัวของเรดิชนั่นเอง เราก็จะถอนทิ้งค่ะ อันนี้เหมือนกันค่ะ ถ้าต้นยืดแล้วก็จะไม่มีหัวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ รากลอยไม่ลงดินค่ะ ก็จะไม่ให้หัว เราก็จะถอนทิ้ง นี่ต้นนี้ก็เริ่มแก่แล้ว นี่ ใหญ่มากๆค่ะ นี่ต้นนี้ก็เริ่มยืดแล้ว เราก็จะมาถอนค่ะ ถอนออกเลย ต้นไหนยืดๆนะคะ ต้นนี้ก็เริ่มแก่และยืดแล้วค่ะ ไม่มีหัวนี่ มีแต่ราก ค่อนข้างที่จะยืดเยอะแล้วนะคะ นี่ถอนทิ้งไปเลยค่ะ นี่ต้นนี้ก็ยืดค่ะ ไม่ลงหัว นี่ถอนทิ้ง ค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ ที่ไม่ลงหัวนะคะ นี่ต้นนี้ก็ยืดค่ะ มีแต่ใบนะคะ สวยแต่ต้น แต่ไม่มีหัว นี่ถอนทิ้งไปเลยค่ะ ต้นยืดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ นี่ก็ยืดค่ะ มีแต่ใบนะ สวยแต่ต้นค่ะ ไม่มีหัว นี่ต้นนี้ก็ยืดนะคะ นี่ใหญ่ด้วย นี่ ต้นจะสวยมากๆค่ะ แต่มันไม่มีหัวนั่นเองนะคะ เราก็จะถอนทิ้งค่ะ ทิ้งไว้ก็เปลืองพื้นที่ เพราะเราปลูกผักอันนี้ไว้กินหัวนะคะ ไม่ใช่กินใบค่ะ มันจะมีชนิดหนึ่งที่มันไม่มีขนนะคะ ที่เราสามารถกินใบได้ แต่อันนี้มันจะมีขนนะคะ อันนี้ก็สวยแต่ต้นค่ะ แต่ไม่มีหัว เราก็ทิ้งไปเลย เนี่ยต้นนี้ก็ใหญ่ ต้นนี้สวย สวยแต่ต้นนะคะ ดู ต้นใหญ่มากสวยแต่ให้หัวนิดเดียวเนี่ยค่ะ หัวเล็กมาก ถอนทิ้งไปเลยค่ะ หมดหรือยัง อันนี้ต้นนี้ก็ สวยแต่ต้นเหมือนกัน แต่ไม่มีหัว อันนี้ค่อนข้างที่จะยืดเยอะค่ะ เราจะมาถอนทิ้งไปเลยนะคะ ต้นไหนยืดๆนะคะ เหมือนว่ามันไม่ให้ มันไม่ลงหัวแล้วค่ะ มันจะมีแต่รากและต้นยืดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ถอนทิ้งไปเลย มันจะได้มีพื้นที่ที่ อ่า ที่ต้นเล็กๆที่ยังเหลือมันจะได้ลงหัวให้มา ถอนทิ้งไปเลย เอาตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ ถอนต้นยืดออก นี่ต้นนี้ค่อนข้างที่จะยืด แต่ไม่มีหัวนั่นเอง ถอนออกไปเลยค่ะ ถอนทิ้ง ถอนออกไปเลย รากลอยก็ไม่ลงหัวแล้วก็ถอนออกเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่อนข้างที่จะได้เยอะเลยนะคะนี่ เรดิส หรือลาเลเซียนค่ะ ที่เราปลูกรับประทานเองค่ะ ได้เต็มถังน้ำหนึ่งนะคะนี่ เดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดนะคะ เราก็จะมาตัดหัวทำความสะอาดนะคะ นี่ ตัดใบมันทิ้งนั่นเองค่ะ จะเหลือไว้แค่หัวเนี่ย ตัดออกเลย จะได้ทำความสะอาดง่ายๆค่ะ ตัดออกจ้ะ จะได้ล้างน้ำทำความสะอาด เรดิช ภาษาเยอรมันก็ลาลีเซียนนะคะ แต่ประเทศก็อาจจะเรียกชื่อไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้หัวไม่สวยทิ้งไปเลย หัวมันแตกน่าจะโดนแดด นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ลูกเล็กนะคะ ที่ซื้อมาปลูกไม่ใช่พันธุ์ลูกใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนซื้อพันธุ์ลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ มาปลูก มันจะมีแบบพันธุ์ลูกเล็กพันธุ์ลูกใหญ่ค่ะ มันจะมีเป็นซองนะคะ ให้เราเลือกซื้อเอาในช็อป นี่เริ่มจะแก่แล้ว อันนี้ก็ไม่สวยต้นหัวมันก็เล็กๆ มีเนี่ยค่ะ ที่ลูกใหญ่ เดี๋ยวจะซื้อพันธุ์นี้มาปลูก ใหญ่มากๆเลยค่ะ จัมโบ้เลยค่ะ <coughs> หรือว่าจะซื้อแบบเป็นลูก ยาวหรือวงรีมาปลูกค่ะ ตัดไปเลยนะคะ ราก ค่อนข้างรากยาวค่ะ ตัดออกไปเลยนะคะ เสียงผึ้งบินใกล้ๆนะคะ นี่ ตัดเลย ที่เหลือเศษเราก็จะไปทิ้งลงถังขยะนะคะ ถังผักนั่นเองค่ะ ได้แล้ว แค่พอรับประทาน เราล้างน้ำตรงนี้ออกนะคะนี่ หัวก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ ปลูกกินเองตามธรรมชาติปลอดสารพิษมันก็จะหัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะนี่ เรามาขยี้ดินออกนะคะ ดินที่มันผสมไป มาล้างทำความสะอาดออก เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทน้ำ อันนี้ที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเทน้ำออกเราก็วางไว้เนี่ยค่ะ หัวมันก็ไม่สวยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราปลูกปลอดสารพิษนะคะ นี่มีหัวนี่ใหญ่มาก ก็พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ